เป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทด้วยค่ะ สาธุ สาธุสาธุ
On the shoe rack on the right-hand side. Thank you very much.
กราบอนุโมทนาพระ อาจารย์ นครสถิต เจ้าวาด ศึกษา คือสจ เพชรบูรณ์ให้ท่านเจริญเจริญในทางพระพุทธศาสนา อีก พระอาร อันสุ จารีพระอาจารย์มหา จักริน จักกิสโรนะอนุโมทนา พระอาจารย์มหา สรพงศ์อดีตเจ้าวาดนะครับ ไอวัดหนึ่งร้อยหกสิบตารางวา
သင်္ချာ ပေးလို့ သင်သည် အများကြီးတင်ပါ တယ်။
ท่านก็ทำบุญที่ดิน หนึ่งร้อยตาราง
ของท่าน วางไว้ที่ช่องวางรองเท้าด้านขวา
พระเดชพระคุณ หลวงพ่อ ขอกราบอนุโมทนาพระอาจารย์ถวายวัดหนึ่งร้อยตารางวา เป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาท